ลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการเยอะต้องระวังค่ะ ถ้าวันนี้คุณทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคลไม่ว่าจะเป็นห้างหรือเป็นบริษัทก็ตามหนึ่งสิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะ ที่นักธุรกิจที่มา private consult มา VIP Group Coaching กับพี่นวลเจอคือ มีเรื่องของลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการงอกขึ้นมาโดยที่คุณไม่ทันรู้ตัวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้คุณต้องกลับไปดูในงบการเงินของคุณแล้วนะคะ ว่ามีเรื่องของลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการซ่อนอยู่ในนั้นหรือเปล่า แล้วสาเหตุของการเกิดลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการคืออะไรคะ 1. กรรมการเองค่ะมีการดึงเงินนะคะออกจากกิจการของตัวเองไป แล้วไม่มีเอกสารใด ๆ เข้ามา จึงเกิดเรื่องของลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการขึ้นโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว หรือ 2. คุณอาจจะบอกว่าวันนี้คุณจะเสียภาษีเท่าไหร่ แล้วเขาก็จัดการตามที่คุณบอก แต่มันไปซ่อนนะคะ อยู่ในคำว่าลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการ โดยที่คุณก็ไม่รู้ตัวด้วยเช่นกัน และปัญหาของลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการคืออะไรไหมคะ เมื่อคุณเกิดลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการปุ๊บเนี่ย ถ้ากิจการของคุณมีการไปกู้เงินนะคะ จากแบงก์มา แล้วเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่ ตัวกรรมการเนี่ยค่ะก็มีหน้าที่นะคะจะต้องเสียดอกเบี้ยให้กับนิติบุคคลในอัตราเดียวกันกับที่คุณเสียให้กับธนาคารด้วย นอกจากดอกเบี้ยที่คุณต้องเสียแล้วเนี่ย รายได้ตรงนั้นกลายมาเป็นรายได้ของนิติบุคคลของคุณด้วยค่ะ และจะต้องนำรายได้ที่เป็นเรื่องของดอกเบี้ยนะคะ มาเสียภาษีเพิ่มให้กับทางกรมสรรพากรอีกค่ะ บางครั้งนักธุรกิจที่มาเจอพี่นวลมีเรื่องของลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการนะคะ งอกมาเป็นหลักร้อยล้านนะคะ เพราะรับช่วงกิจการจากคุณปู่แบบนี้ค่ะ ซึ่งนี่คือสิ่งที่บางทีอะค่ะเราทำกิจธุรกิจใช่ไหมเราอยากจะเก็บกำไรไว้ให้ลูกหลาน แต่เราไม่รู้ว่าเวลาเกิดลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการมันจะสร้างปัญหาในอนาคตให้กับคนที่มารับช่วงกิจการนะคะ ถ้าเพื่อนๆเองเป็นคนหนึ่งนะที่อยากแก้ปัญหาเรื่องของลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการนะคะ ก็สามารถทักทีมงานนะคะ เพื่อมาเจอกันนะคะใน private consult หรือมาใน VIP Group Coaching นะคะ ช่วยคุณแก้ปัญหาลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการที่มีอยู่ในกิจการของคุณค่ะ ถ้าสนใจทักทีมงานได้เลยค่ะ รับราคาพิเศษนะคะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ